เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีค่ะน้องๆ
Hello everyone. พี่อีเกิลมาแล้วค่ะ
วันนี้พี่ก็จะมาเล่านิทานที่จะต้องเล่นและร้อง
Today we're going to play and sing.
เพลงนิทาน เพลงนิทานของพี่อีเกิลน้องๆช่วยกันร้องได้นะ ง่ายมากเลย แบบนี้
ลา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 
ตอนนี้เรามาร้องพร้อมกันเลยดีกว่า
Let's sing together. ลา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 
เก่งมากเลย
Great job.
ทีนี้เรามาร้องเล่าให้เป็นนิทานกันเลยดีกว่า
Are you ready?
หนึ่งสองสามสี่
ลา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  มีชายคนหนึ่ง ตัวใหญ่ใหญ่ อะไรไม่ทันใจก็จะรำคาญ ถ้าเกิดเขาต้องรออะไรนานๆ จากหน้าบ้าน ก็จะหงิกทันที ลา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  อยู่มาวันหนึ่งเขาอยากปลูกต้นไม้ ตัดสินใจออกไปซื้อทันที ต้นไม้เล็กใหญ่เขาต้องปลูกเขาต้องมี วิ่งอย่างเร็วรีบ ไปที่ตลาด ลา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  เขาเดินดูแล้วก็ชี้ชี้ชี้ เอาต้ นี้แล้วก็เอาต้นนั้น เอาที่ชอบไปให้หมดก็แล้วกัน ถ้าเอาแต่เลือกทั้งวัน จะเสียเวลา ลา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  คนต้นไม้เอามาจัดวางรีบใส่กระถางให้ดูสวยงาม ปลูกถูกหรือไม่ก็ไม่ไถ่ไม่ถาม เขาจะทำตามที่เขาคิดว่าดี ลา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  อยากให้ต้นไม้โตไวๆก็รดเข้าไปเช้าสายบ่ายเย็น ได้น้ำทั้งวันต้องโตเร็วใช้เล่น ใครมาเห็น ก็ต้องชื่นชม ลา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  พอเช้าวันใหม่ก็รีบไปดู เห็นแล้วหดหู่เพราะต้นไม้ตาย นั่งเสียใจร้องไห้ฟูมฟายเขาช่างโชคร้าย จริงๆเลย
อย่างนี้เราไม่เรียกว่าโชคร้ายหรอกค่ะ
ต้นไม้ตายก็เพราะใจร้อน
ไม่เรียนรู้วิธีปลูกและดูแลก่อน
ให้คนขายสอนสักหน่อยจะเป็นอะไรไปจริงไหมคะ
ต้องใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชายตัวย้ายใหญ่ กลับไปแก้ไขกันดีไหมคะ
Let's go! อยู่มาวันหนึ่งเขาอยากปลูกต้นไม้ เขาก็ตั้งใจค้นหาความรู้ ต้นไม้ที่ชอบเลี้ยงอย่างไรก็หาดู เลี้ยงให้อยู่ รอดและเติบโต ลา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  ไปเดินเลือกดู ที่ตลาดเขาไม่พลาดที่จะถามไถ่ ถามผู้รู้ว่าต้องดูแลอย่างไร ต้นไม้ที่ซื้อไป จะได้ไม่ตาย ลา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  ซื้อทีละน้อยค่อยๆดูแล ทำได้แน่ถ้าเขาใจเย็น อดทนรอไม่ได้ยากเข็น ดูแลให้เป็น ให้ถูกวิธี ลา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  พอใจเย็นแล้วค่อยยังชั่ว
When you calm down, everything will be better.
ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ
Calm down and take your time to think when doing something.
เอ๊ะ ดูเหมือนคุณผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่จะใจร้อนอีกแล้ว ไปช่วยเตือนเขาหน่อยดีกว่านะคะ ว่า
Calm down.
พูดพร้อมกันอีกที
Calm down. คุณผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่กำลังขับรถออกไปกินข้าวนอกบ้าน นั่นไฟแดงนี่นา ทำไมเขาไม่ลดความเร็วเลยนะ อย่าบอกนะว่าจะฝ่าไฟแดง น้องๆ ช่วยกันเตือนเขาหน่อยนะคะ Calm down. เบรกแล้ว ตกใจหมดเลยค่ะ ไฟเขียวแล้ว เขาก็ขับรถไปตามทาง วันนี้รถดูติดจังเลยนะคะ นั่นเขาบีบแตร ไล่รถคันข้างหน้านี่นา น้องๆ ช่วยกันเตือนเขาหน่อยนะคะ Calm down. ในที่สุดเขาก็มาถึงร้านอาหาร ท่าทางจะหิวมาก กินซะเร็วเชียว ระวังจะสำลักและติดคอนะคะ พวกเราเตือนเร็ว Calm down.
ขอบคุณน้องๆ ที่ช่วยเตือนให้คุณผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่ใจเย็นลงนะคะ
Thank you very much.
แล้วมาร้องเพลงด้วยกันใหม่ค่ะ
See you next time.
สวัสดีค่ะ
Bye.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.